สวัสดีครับจากสำนักแต่งGODTOWAนะครับวันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกกันครับเกี่ยวเรื่องของการแปลงหน้ารถ Alphard Vellfire นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับถึง สิบเจ็ด ให้เป็น สองพันยี่สิบ สำหรับใครที่สนใจนะครับโทรมาทุกวันครับซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างบางคนก็บอกว่าถูกบางคนก็บอกว่าแพงวันนี้เดี๋ยวมาเจาะลึกกันว่าทำไมราคามัน ถึงถูกเพราะอะไร มีคำตอบครับที่สำนักแต่งGODTOWAก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูความแตกต่างนะครับระหว่าง ตัวปี สองพันสิบห้า นะครับกับปี สองพันยี่สิบ นะครับมันมีความแตกต่างอะไรที่เห็นได้ชัดนะครับวันนี้มาเจาะลึกเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเกี่ยวเรื่องของการดีไซน์ของกระจังหน้าครับตัวเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยที่เห็นได้ชัดก็คือ กระจังเนี่ยจะมีโครเมียมสลับกับสีดำนะครับเพื่อเพิ่มความดุดันและก็หรูหราในตัวเดียวกระจังจะใหญ่กว่า ของเดิมเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้รถดูแล้วเนี่ยดูมีมิตินะครับอลังการมากนะครับ ไฟนะครับไฟหน้าปี สองพันสิบห้า กับไฟหน้าของตัว สองพันยี่สิบ เนี่ยจะมีเรื่องของตัวโครเมียมเพิ่มมาตัดนะครับเพื่อให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยว บวกกับความหรูหรานะครับพร้อมกับออปชั่นที่เป็นไฟสองดวงกับสามดวงนะครับเลือกได้แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับหรือไม่วิ่งก็ได้นะครับแต่ดีไซน์ไฟเนี่ย ถือว่าค่อนข้างที่จะดูแนวสปอร์ตโฉบเฉี่ยวทันสมัยกว่ารุ่นเดิม มีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ ให้มิติ กับกระจังได้สวยงามมากครับผม ไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าเป็นตัว สองพันสิบห้า ก็จะมีตะแกรงนะครับพร้อมกับตัวโครเมียมตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมองเห็นไฟตัดหมอกเต็มเต็ม เต็มวงนะครับแต่ถ้าเป็นตัว ปี สองพันยี่สิบ ที่ได้ขึ้นมาคือไฟตัดหมอกจะเห็นครึ่งหนึ่งนะครับให้มันดูออกสปอร์ตหน่อยหนึ่งไม่ต้องเป็นกลมนะครับพร้อมกับโครเมียมแนวยาวนะครับ ให้ดูสวยงามแล้วก็ไม่มีตะแกรงเป็นแบบซีกๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอะไหล่นะครับที่แปลงของรถ Alphard ปี สองพันสิบห้า เนี่ยมาแปลงเป็น สองพันยี่สิบ นะครับมีอะไรบ้างนะครับเพราะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะมองว่าเฮ้ยก็มีแค่กันชนกับไฟแค่นั้นเองแต่จริงๆครับมันมีอะไหล่ปลีกย่อยนะครับเกือบสามสิบรายการนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในรถ Alphard สองพันสิบห้า เนี่ยเรามีแปลงอะไรกันบ้างนะครับผม อ่า หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัว ไฟหน้านะครับ อ่า ไฟหน้า สามดวงหรือสองดวงเป็นออปชั่นนะครับเลือกได้แล้วก็คิ้วคาดไฟ นะครับ อ่า พร้อมกับตัวกิฟกันชน ซ้ายขวา นะครับ อ่า อ่า อ่าซ้ายขวานะครับอ่า แล้วก็ กระจังหน้านะครับ โลโก้ โลโก้ก็คือจะใหญ่กว่าของเดิมนะครับ เพิ่งจะมีเรดาร์หรือไม่มีเรดาร์ครับมีเรดาร์ก็จะเป็นออปชันที่ราคาจะแพงขึ้นกว่าเดิม อ่า อ่าแล้วก็ อะไร ต่างๆก็จะมีตัว นี่นะตัวครอบเซ็นเซอร์ตรงนี้เพื่อมาล็อกเซ็นเซอร์ข้างหลัง นะครับตัวนี้ครับ อ่าเพื่อมาล็อกเซ็นเซอร์เพื่อไม่ไม่ต้องมีคีบอยู่ข้างหน้า นะครับ อ่าแล้วก็อะไหล่ข้างหลังอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีพวกตัวล็อกพลาสติกที่กันชนพวกคิ้วนะ เป็นอะไหล่ปีกย่อย นะครับเพื่อมารองรับกับกันชนด้วยซ้ายขวานะครับ อ่า แล้วก็ ตะแกรงล่างตะแกรงล่างก็คือตัวนี้ นะครับ ซึ่งตะแกรงล่างเนี่ยมันก็จะมีอะไหล่ปีกย่อย อีกนะครับก็คือเป็นตัวฝาปิดรูลากรถซ้ายขวานะครับเพื่อมาประกบ ประกบกัน นะครับตรงนี้นะครับอ่า สองสองข้าง แล้วก็ ชุด โคมไฟตัดหมอก จะมาพร้อมกับโครเมียมเลยนะครับ พร้อมกับโครเมียม ที่มาแปะเพื่อมารับกับตัวตัวไฟหน้า ก็ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ตัวแผ่นปิด ตัวนี้ ก็มีการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ตัวแผ่นปิดฝาเครื่องเพื่อมาครอบ เพื่อให้มันเข้าเบ้าตรงรุ่นไม่ไม่ต้องตัดต่อถามว่าใช้อะไรของเดิมได้ไหม ได้นะครับแต่ยังต้องมีการเฉือนพลาสติกออก บางส่วนนะครับ แล้วก็ฝาปิดรูลากรถนะซ้ายขวา นะครับ ฝาปิดรู เซ็นเซอร์หรือไฟตัดหมอกสามารถใช้กับของรถเดิมได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับก็จะเป็นชุด Modify กล่อง Modify นะครับ ที่แอบอยู่ข้างในตัวตัวไฟนะครับ เพื่อมา Modify ให้ กล่องตัวนี้รู้จักกับตัว ไฟหน้าตัว สองพันยี่สิบ ไม่นั้น การทำงานของระบบไฟก็จะรวนนะครับ ถ้าไม่มีกล่องควบคุมตัวนี้ครับ ราคาของเรานะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถึงแสนปลายๆนะครับ ก็แล้วแต่ออปชั่นแล้วแต่อะไหล่นะครับ เพราะว่าอะไหล่ของเราเนี่ยก็มีทั้งไฟสองดวง ไฟสามดวงนะครับ กันชน โอ อี เอ็ม นะครับ หรือกันชน part โตโยต้านะครับ หรือกระจัง โอ อี เอ็ม หรือกระจังโตโยต้านะครับ ซึ่งราคาพวกนี้มันจะมีผลนะครับ เกี่ยวเรื่องของถูกหรือแพงนะครับ แต่ไม่ว่าคุณจะซื้อของ โอ อี เอ็ม หรือของ part โตโยต้านะครับ ทางสำนักแต่งก็ตว่าเราก็ดูแลให้หมดทุกอย่างนะครับ ส่วนเรื่องของระยะเวลานะครับในการติดตั้งนะครับ ถ้าวัยรุ่นใจร้อนครับสำนักแต่งก็ตว่าสามารถจับให้ด่วนภายในหนึ่งวันนะครับ ได้เลยนะครับผมแต่ต้องโทรนัดล่วงหน้าครับ หรือว่าใครไม่รีบร้อนนะครับ ก็สามารถนัดคิวก่อนล่วงหน้าได้นะครับ มาเทียบสีอะไรก่อนนะครับผมการติดตั้งเรานะครับ มีแบบรวดเร็วภายในหนึ่งวันแบบด่วนนะครับ หรือแบบ slowly ก็มีนะครับ แล้วแต่ค่าสำหรับใครที่ไม่นัดล่วงหน้า นะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังลังเลครับยังสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่สำนักแต่งก็ตว่านะครับ เพราะเราก็คือผ่านการติดตั้งมาหลายคันนะครับ ถือว่าเป็นสินค้าไฮไลท์ที่สำนักแต่งก็ตว่า modify ขึ้นมานะครับ ยังไงนะครับฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สำนักแต่งก็ตว่าครับ หน้าที่ของเราครับ ทำสินค้าให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อมา ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ